สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาแชร์ สี่ สูตรเมนูลาเต้ค่ะ ซึ่งจะทำเป็นแบบ two-tone แยกชั้น เมนูที่จะทำก็จะมีกาแฟลาเต้ ชาเขียวลาเต้ ชาไทยลาเต้ แล้วก็โกโก้ลาเต้ค่ะ จะทำเป็นแก้วสิบหกออนซ์นะคะ และวันนี้เราก็มีตัวช่วยที่จะช่วยทำให้เราประหยัดต้นทุนของนมสดลงได้ แล้วก็ยังคงรสชาติอร่อยเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นนมผงแทนนมสดค่ะ และนมผงที่เราใช้ก็จะใช้เป็นนมผงของ DreamyMilkyCream ค่ะ จะเป็นนมผงแบบเข้มข้นนะคะ หอมนมชัด มีส่วนประกอบของนมผงจากนิวซีแลนด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ทุกเมนูเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของนมสด สามารถใช้ DreamyMilkyCream แทนได้เลยค่ะ จะชงเป็นลิตรหรือเป็นเหยือกไว้ใช้ก็ได้ หรือจะชงใช้แก้วต่อแก้วก็ได้นะคะ และวันนี้เราก็จะชงแบบแก้วต่อแก้วเลยค่ะ และอันดับแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนผสมกันก่อนเลย ก็จะมาเตรียมในส่วนของกาแฟ ชาเขียว ชาไทย แล้วก็โกโก้ค่ะสำหรับกาแฟชาเขียวแล้วก็ชาไทยนะคะ ก็จะใช้เป็นเครื่องสกัดน้ำออกมาที่ หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องนะคะ สามารถใช้เป็นถุงกรองชาก็ได้ค่ะ หรือจะใช้เป็นผงกาแฟสำเร็จรูปก็ได้นะคะ และในส่วนของโกโก้ก็จะใช้เป็นผงโกโก้ หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะ แล้วก็เติมน้ำร้อน สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ คนให้โกโก้ละลาย พอละลายดีแล้วก็จะได้ในส่วนของโกโก้แบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะได้ส่วนผสมทั้งหมดตามนี้นะคะ ก็จะมีกาแฟชาเขียวชาไทยแล้วก็โกโก้ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วก็จะพักในส่วนนี้ไว้ก่อน ต่อไปจะไปทำในส่วนของนมค่ะ ในส่วนของนมก็จะทำพร้อมกันทั้งสี่แก้วเลยนะคะ ก็จะใช้เป็นนมผงของ DreamyMilkyCream อยู่ที่ สอง ช้อนโต๊ะ สอง ช้อนโต๊ะทั้งสี่แก้วเลยนะคะ จากนั้นเติมน้ำร้อน ห้าสิบมิลลิลิตร ทั้งสี่แก้วเลย แล้วก็คนให้ละลายเลยค่ะ อันนี้ค่อนข้างที่จะคนง่ายนะคะ ละลายได้ง่ายเลย จากนั้นพอได้ในส่วนของนมทั้งสี่แก้วแบบนี้แล้ว ต่อไปก็จะใส่เป็นนมข้นหวานเพิ่มความหวานนะคะ จะใส่ไปที่ สี่สิบมิลลิลิตร สามารถปรับความหวานได้ตามชอบได้เลยค่ะ ก็จะใส่ สี่สิบมิลลิลิตร ทั้งสี่แก้วเลยนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันทั้งสี่แก้วได้เลย พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของนมแล้วทั้งสี่แก้ว เราก็จะเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เทในส่วนของนมใส่แก้วพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วทุกแก้วเลยนะคะ พอเติมน้ำแข็งเต็มแก้วแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำในส่วนผสมที่เราทำเตรียมไว้นะคะ ทั้งกาแฟชาเขียวชาไทยโกโก้นะคะ มาเทราดลงไปด้านบนได้เลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราเทให้ดูทีละแก้วแล้วกันนะคะ แก้วนี้ก็จะเป็นกาแฟค่ะ แก้วนี้ก็ชาเขียว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชาไทยค่ะ และสุดท้ายก็โกโก้ค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟทั้งสี่แก้วได้เลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยทั้งสี่เมนูแล้วนะคะ ทั้งเมนูกาแฟลาเต้ ชาเขียวลาเต้ ชาไทยลาเต้ แล้วก็โกโก้ลาเต้ค่ะ ทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ทั้งสี่เมนูเราก็ใช้เป็นนมผง DreamyMilkyCream แทนนมสดนะคะ ช่วยทำให้เราประหยัดต้นทุน ประหยัดเวลาในการชง ชงง่าย แถมรสชาติก็อร่อยเข้มข้นหอมมันทั้งสี่เมนูเลยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูได้เลยนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะ และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเมนูใหม่ๆของเราแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ